สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นสัญลักษณ์ AirPay Wallet กันแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เขาได้รวมกันมาเป็น ShopeePay เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม
สำหรับหน้าตาในส่วนของแอปพลิเคชัน shopeepay นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนมันเป็น AirPay Wallet นะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ shopeepay นะครับ แต่ว่าในส่วนฟังก์ชันด้านในก็ยังคงจะเหมือนเดิมนะครับ มี offer เยอะอยู่นะ มีแจกฟรีเยอะอยู่นะครับ ไปเก็บโค้ดส่งฟรีกันด้วยนะครับ ด้านในนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อตั๋วหนังปุ๊บ นี่เลยเข้าไปที่ซื้อตั๋วหนังที่เมเจอร์ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับแอปนี้นะครับสามารถที่จะซื้อตั๋วหนังได้นะครับ ในส่วนถัดมาเพื่อนๆสามารถที่จะทำการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเติมเกม เติมเงิน wallet นะครับ ซื้อบัตร Easy Pass ได้บริจาคได้นะครับ ซื้อตั๋วหนัง SF ก็ได้นะครับ เติมเงินมือถือก็ได้จ่ายบิลก็ได้นะครับ จ่ายบิลก็ มาเลือกได้นะครับ เพื่อนๆต้องการจะเลือกบิลค่าน้ำค่าไฟประกัน leasing อื่นๆ ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนถัดมาเนี่ยในส่วนของ Shopee Pay เนี่ยมันจะดีอยู่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราซื้อของใน Shopee นะครับ เปิดไปที่แอปพลิเคชัน Shopee นะครับ มันก็จะรันไปที่ แอปพลิเคชัน Shopee เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการซื้อสินค้าใน Shopee นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหักเงินใน shopeepay ได้เลยนะครับ การชำระเงินมันก็จะง่ายนะครับ วิธีการเติมเงินเข้าไปใน shopeepay นี่ก็ ไม่ยากนะครับ เคยทำคลิปสอนไว้แล้วลองไปดูย้อนหลังดูได้นะครับ เราเติมเงินอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้ก็มีส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับ มาให้เพื่อนๆได้เลือกเก็บโค้ดกันนะครับ ผมก็ได้เก็บได้ใช้ไปบางส่วนบ้างแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับ shopeepay นะครับคร่าวๆ ก็มาแทนที่ในส่วนของ AirPay Wallet นะครับ ซึ่ง 2 บริษัทนี้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกัน หรือว่าเขาเรียกว่าเป็น partner เดียวกันนะครับเขาก็เลยเอามารวมกันนะครับทำให้เรานะครับสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน มากขึ้นนั่นเองนะครับ สีก็เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีส้มนั่นเองนะครับ คร่าวๆนะครับสำหรับ shopeepay ก็มีอยู่ที่ประมาณนี้เนาะคือบางคนอาจจะเปิดมาปุ๊บเจอ shopeepay เลยอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ ก็มาดูในนี้ได้นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ